สวัสดีครับวันนี้ทีลาโมบายนะครับจะมาแกะกล่อง Vivo y 22ให้ดูนะครับแล้วก็มาดูว่าสเปคพื้นฐานเป็นยังไงบ้างนะครับเหมาะสมกับราคาหรือเปล่าตัวนี้นะครับเปิดตัวเดือนกันยายน2022นะครับราคาเปิดตัวมาอยู่ที่6,299บาทนะครับก่อนที่จะไปดูสเปคนะครับเรามาแกะกล่องกันได้เลยครับ สีที่ได้มาก็จะมีสีดำนะครับกับสีเขียวนะครับออกวเขียวหน่อยนะครับมาครับเรามาแกะกล่องกันได้เลยครับเราจะมาแกะกล่องสีเขียวกันก่อนนะครับกล่องวีโวนะครับจะเป็นกล่องกระดาษหนาๆนะครับจะดูแข็งแรงนะครับการแพคกิ้งมานะครับการเปิดกล่องก็จะเป็นแบบฝาดึงขึ้นนะครับเปิดขึ้นมาก็จะเจอเครื่องเลยนะครับ พอเปิดออกมานะครับก็จะมีพลาสติกที่ห่อหุ้มเครื่องมาอยู่นะครับก็จะมีอิมมิบอกอยู่ที่ซองพลาสติกนะครับจะไม่แปะไปข้างหลังเหมือน oppo นะครับ oppo redmi นี่ส่วนมากจะแปะสติกเกอร์ไว้หลังเครื่องเลยนะครับครับต่อมาเรามาดูรูปร่างหน้าตาความสวยงามนะครับฝาหลังก็จะลายสดใสสวยงามครับกราฟิกที่ออกแบบมาใช้ได้เลยนะครับแล้วแต่คนชอบนะครับจุดนี้ ด้านหน้าจอก็จะมีติ่งเหมือนเดิมนะครับจะเป็นจอแบบติ่งหยดน้ำกล้องหน้าอยู่ตรงกลางนะครับตัวกระดิ่งลำโพงอยู่ข้างล่างนะครับตัวชาร์จไ y p e C ไม่แล้วก็หูฟัง3.5ม mm ิลเมตรอยู่ล่างหมดครับหาซื้อง่ายหาใช้ง่ายครับ Type C แล้วก็หูฟัง3.5ส่วนเลนกล้องโตนะครับแล้วแต่คนชอบนะครับ ทาง V ีโพช่วงหลังๆเขาออกแบบมาแบบนี้หมดทุกรุ่นเลยนะครับเรามาดูพื้นผิวด้านหลังกันใกล้ๆเลยนะครับว่าสวยไหมนะครับปุ่มเล่งเสียงลดเสียงปุ่มสแกนนิ้วนะครับจะอยู่ฝั่งขวาของเครื่องนะครับช่องใส่ซิมจะอยู่ด้านบนนะครับจะมีอยู่3ามสล็อตนะครับซิม1ซิม2แล้วก็เมมโมรีการ์ดเหมือนเดิมครับ เปิดกล่องออกมาอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นเคสใสนะครับเคสใสที่แถมให้เรามาดูเคสใสกันนะครับจับดูจะรู้สึกว่าบางลงกว่าเดิมนิดนึงนะครับอาจจะทําให้กดนิ่มขึ้นการจับเครื่องในเฟ์ลิงการจับเครื่องมากขึ้นนะครับแต่ก็ดีนะครับที่ยังแถมอยู่แต่เคสใสตัวนี้นะครับก็จะมีการเว้าของรูกล้องนะครับอาจจะทําให้กล้องเป็นรอยได้นะครับก็หาฟิล์มมาติดเอานะครับผม ต่อมาก็จะเป็นคู่มือมาให้นะครับมีหลายภาษานะครับมาดูอีกชั้นหนึ่งนะครับก็จะเป็นหัวชาร์จนะครับแล้วก็สาย usb แบบ type c นะครับส่วนหัวชาร์จก็จะเป็นหัวชาร์จเร็ว18วัตต์นะครับเต้าเสียบก็จะเป็นแบบแบนนะครับดีต่อบ้านเรานะครับไม่ค่อยหลวมบางยี่ห้อจะเป็นกลมๆนะครับชอบหลวมกัน เต้าเสียบก็จะเป็นแบบ usb นะครับปลายอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น type c นะครับดูแข็งแรงนะครับต้องห่วงครับของแท้ที่มาจากกล่องนี่เข้าขั้นทนเลยแล้วครับสาย usb type c นะครับ,รบวัสดุทำมาดีนะครับสีขาวนะครับแต่จะเหลืองไม่เหลืองแล้วแต่คนใช้นะครับจุดนี้ อีกอย่างก็จะเป็นเข็มจิ้มซิมนะครับหาดูง่ายนะครับแต่บางยี่ห้อก็จะซ่อนไว้ในที่กล่องนะครับจะหายากนิดนึงแต่ตัวนี้หาง่ายครับมาดูอีกสีนึงนะครับก็จะเป็นสีดําด้านๆนะครับมีเกล็ดเม็ดทรายเล็กๆนะครับโดนแสงจะวิบปับนะครับแบตเตอรี่เรียกแบบชาวบ้านนะครับไฮมา5,000ครับใช้จุดใจได้ทั้งวันนะครับ ครับต่อมาเรามาเปิดเครื่องดูด้านในนะครับหน้าตาเมนูทีเป็นยังไงนะครับชนิดจอก็จะเป็นจอ IPS นะครับเวลาเปลี่ยนจอก็ราคาจะไม่แพงนะครับราคาพอจับต้องได้ให้สีก็คือ16ล้านสีนะครับเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆนะครับสีจอก็ดูสดใสดีนะครับไม่หมองไม่ทึบจนเกินไปขนาดจอก็คือ6.55นิ้วนะครับในแนวทะแยง ขนาดกล้องก็คือสําคัญนะครับจุดนี้กล้องหลัก50ล้านนะครับกล้องมาโคอยู่ที่2ล้านนะครับมาดูภาพที่ได้จากกล้องหลังอันนี้จะเป็นกล้อง50ล้านซูมเข้ามาดูครับชัดไหมครับกล้องผมให้ผ่านนะครับสีสันสดใสสวยงามนะครับถ่ายใกล้ๆก,ก็เห็นรูปร่างชัดเจนนะครับสีไม่ผิดเพี้ยน มีโหมดถ่ายกลางคืนให้ด้วยนะครับอันนี้เป็นกล้องหน้านะครับลองถ่ายเจ้าหมาดูกล้องหน้าแบรนด์นี้เขาจะเน้นแบบบิวตี้นะครับถ่ายออกมาก็จะบิวตี้ขาวขึ้นสวยขึ้นนะครับสวยหล่อขึ้นทุกคนโลนหนึ่งสหครับตอนนี้เรามาทดสอบไม้นะครับทดสอบไม่ถ่ายคลิปนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบใหม่นะครับหนึ 1, 2, 3, 4, ่งสองสามสี่ห้าพูดแบบธรรมดานะครับไม่ได้ตะโกนครับหนึ่งสองสามสี่ห้าีเดียยเเลคเพิ่มมาเป็นเก้าสิบเฮิร์ตนะครับจะทําให้จอเนี่ไหลลื่นเพิ่มขึ้นส่วนบลูทูธก็จะเป็นบลูทูธเวอร์ชันห้าจุดศูนย์มาให้นะครับในเสื่อง สเปคทางเทคนิคนะครับจะเป็น Android 12นะครับแรม4 g b จบวก1มีออปชั่นนะครับแล้วก็ความจำจะเป็น 64GB นะครับรองรับ Wi-Fi 4G 5G ได้ครับอันนี้จะเป็นแอประบบนะครับขณะที่เครื่องยังไม่ได้โหลดแอปเมนูพื้นฐานด้านบนนะครับลูดจอลงมาจากด้านบนก็จะมีครบนะครับมี Wi-Fi ไฟชงไฟฉาย การปรับแสงจอโหมดเครื่องบินนะครับการบันทึกหน้าจอครับโอเยอะเลยครับใช้ง่ายครับถ้าแบบนี้เยี่ยมเลยครับขอชมนะครับจุดนี้ใช้งานง่ายใกล้มือดีนะครับปุ่มควบคุมการทํางานนะครับไม่ได้ล็อกสายขวานะครับปรับได้หมดเลยนะครับสามารถตั้งค่าแบบปัดแบบท่าทางใล้ขายของ iPhone ได้นะครับมาดูเรื่องจอภาพนะครับ ปรับทีมมืดทีมสว่างได้เหมือนเดิมครับเย้ำนะครับแล้วก็ปรับอุณหภูมิสีได้ครับมีโหมดป้องกันดวงตามาด้วยครับอันนี้จะเป็นขนาดอักษรนะครับเวลาเราซื้อให้คนแก่ให้พ่อแม่ใช้หรือว่าเราใช้เองนะครับสายตาไม่ค่อยดีเวลาส่งเฟซส่งลายอยากให้ขนาดมันใหญ่ขึ้นก็ตั้งได้หมดครับส่วนเรื่องฟอนต์ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วครับมีโวก็จะเป็นประมาณนี้ครับ จุกนึงนะครับก็คือสามารถซูมหน้าจอได้นะครับขนาดการแสดงผลนะครับมันจะเขียนบางยี่ห้อจะเป็นบอกว่าซูมหน้าจอนะครับต่อมาเรามาทดสอบความลื่นไหลของแอป y t u t u นะครับมาลื่นไหลไหมไปกับมือดีหรือเปล่านะครับอันนี้จะใช้ WiFi 5G ทดสอบนะครับก็ลื่นไหลใช้ได้นะครับเหมาะสมกับราคาดีการต่อเสียบเข้าคอมต่อง่ายครับเสียบต่อง่ายดึงรูปลงคอม ต่อ OTG ผ่าน USB สบายครับก็ถ้าชอบก็จัดเลยนะครับสีไหนสวยก็จัดเลยโทรศัพท์จะออกแบบมาให้เหมาะสมกับราคาอยู่แล้วนะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อการซื้อการหาแล้วแต่คนชอบนะครับฝากกดติดตามที่าามบายหน่อยนะครับถ้ามีรุ่นใหม่ๆมาจะรีบมารีวิวให้ดูเลยนะครับขอบคุณนะครับ